ตบหน้าดิ
อย่าหนีนะไอ้เหี้ยบอกมันอ่ะ ไปคุย
นี่ต้อนรับกลับบ้านพี่เบา
ตรงนี้ไม่มีใครเป็นไอ้นี่เขียวเลยทำไงอะ
เหมือนเนาะ
เออเดี๋ยวเรียกว่าสภาคุยหมดไปแบบพี่
สมมติอะ
ไปจะร้องไอ้เหี้ยคุย
พี่รามเป็นไรพี่
พี่เบาถ้าพี่อยู่กับเบนซ์ใช่ไหมฟังนะออปโปเราเสียพี่ต้องเสมอนะออปโปโทรมาพี่ต่อทุกวันเลยนะจะขอเข้า พี่เบายังไง
ตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้อยู่แล้ว
พี่เบาพี่ YOC พี่บอก YOC ไป พี่เบาพี่ไป กลับบ้านได้แล้ว ทำที่ทำ พี่เอามาพร้อมนะพร้อมนะพี่หมึกไปพี่ ไปพี่บอกพี่จะกลับบ้านพี่ชาย
เอาละครับ
พูดว่า
ควายออกแกงครับ
โอเค ใช่ พี่เบาเหนื่อยแล้วพี่กลับบ้านได้แล้ว
ขออนุญาตนะครับมาติดต่อสภา
เหนื่อยยัง เหนื่อยไหม เหนื่อยยังเนี่ยผมพูดเหนื่อยแล้วเดินไปสอกแล้วเถอะพี่
เอาละครับมาเอาควายออกแกงครับ
ได้ยินไหมครับ
โลกรอบเพื่อนทำไรกรอบ
แล้วพี่ แล้วเมื่อไหร่จะเป็นพี่หมึก MD อ่ะ โอเคพี่ชาย
หน้าคนเทาเลย ไหนลองถอดรองเท้าดิเจ๊ครับ นะครับเบาสักนะเบาสักนะ
ไหนน้องอยู่ไหน
ใช่
เราไม่อยู่ตระกูลสักนะ
แล้วก็เอา ใช่ครับผมยืนยันครับเอาเข้า MD นี่เข้า MD แล้วใช่ไหม โอเคครับโอเคครับพี่ชาย มาเป็นปืนบนรถให้สักทีพี่
นึกว่าเขาเรียกมานะที่แรกอะ แต่จะตามหารถหาลอยโลกับปืนบวก3ที่มันหายไปอย่างไรวะ เจขอพอร์ตแน่ขอพอร์ตแน่เลข17
ร้านค้าอยู่นะซ้ายมือไปซื้อ
ขอเขาด้วยขอเขาด้วยเลข17
เฮ้ยตัวสั่นว่ะเหี้ยใจสั่นว่ะ จะตายแล้วว่ะ
ขอเขาแน่ขอเขา
เหี้ย
เลข17
ลุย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 
ตีกันนี่
เฮ้ยแลมไปแลมไปแลมไป
แบบฟรีจริงเลยนะถ้าเขาตีกัน
เอาง่ายนะผมรอชมพี่สายฟ้าอยู่
ขอเขาเลข17ขอเขา
จะส่งเปลี่ยนเสื้อก่อนหรือว่าจะส่ง
คุยเลยก็ได้ครับพี่
ครับมายังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นทั้งคู่
เขาเรียกมาให้เขาพูดเลยครับ
ไม่อันนี้ผมอยากรู้ไงว่ามีอะไรกับพวกผมหรือเปล่า
ไอ้หมอบ
เอาเรียกมามีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่แล้วก่อนหน้านั้นทำอะไรแก๊งผมไปอะ
ทำอะไรครับ
เงียบ
ผมว่าเราตีกันมัน
ฮัลโหลแม่
จบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับน้อง
สภาพี่สภาพี่พี่เกต
น่ะพี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ฮังเลมาเล่าให้เขาฟังหน่อย เล่าให้สภาฟัง
ครับผม
80อ่ะ
วันอะไรอ่ะ
ได้ยินปะ
ไม่ได้ยิน
ได้ยินปะ
ไม่ได้ยินนะครับชอตติ้งด้วยครับ
วงมัน
เปิดตะโกนหน่อยฮังเล
ได้ครับ
ใกล้ๆกันก็ได้ครับ
เขาบอกเราหรือเปล่า
ครับ แล้วก็อีกคนนึงเขาบอกว่าเขาคุยกับผู้หญิงไว้แล้ว ผู้หญิงผมเขียว แต่อันนี้หนูก็ยังไม่เจอหนูก็เลยไม่รู้
เล่าแต่แรกได้ไหมครับเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลย เราเริ่มแบบเริ่มต้นใหม่ได้ไหมครับ
ได้ครับ คือแบบนี้ครับเขามาที่บ้านครับคุณสภา เสร็จแล้วปุ๊บ
ครับผม
เสร็จแล้วปุ๊บก็เขาบอกว่าจะมาให้ผมไหมอะไรสักอย่างเนี้ยแหละครับ แล้วคือหนูบอกเขาไปแล้วว่าหนูไม่รู้เรื่อง ไอ้ทีนี้เขาบอกว่าเขาคุยกับเพื่อนไปแล้วที่ชื่อดาไฮแต่คนชื่อดาไฮเขาออกแก๊งไปแล้วครับหนูก็ยังไม่เจอเขา
อันนี้ไปคุยกับแก๊งมาให้เรียบร้อยก่อนไหมครับอันนี้คือประเด็นคือมาเล่าเรื่องตรงนี้เพื่ออะไรครับมันคือเรื่องอะไร
ไม่ได้ให้เล่าตั้งแต่แรกหรอกครับ
ไปคุยกันเองกับแก๊งก่อนไหมครับถ้างั้น
น้อง
เหมือนว่านี้ยังไม่ได้คุยกันเลยนะครับ คุยให้เคลียร์ก่อนไหมหรือว่าไอคนชื่อดาไฮหรือไปเรียกมาให้ครบก่อนผมว่า
ไอ้ดาไฮมันออกสล็อตไปแล้วปะ
ใช่ครับ
อืม
แล้ว
เรียกมาใหม่
บอกว่าจะให้หนูเล่าเรื่องไหนแล้วอ่ะ
ไม่คือ
ตั้งแต่ต้นเขาก็ไม่เอา
แป๊บนึงคือที่แก๊งผมงงเนี่ย ไอเรื่อง200แม็กอะไรเนี่ย มันอันนี้มันยังไม่จบหรอครับหรือว่าไง
มันมีด้วยเหรอครับเนี่ย
ก็เห็นมาพูดนี่ครับ
ใครไปพูดอ่ะ
โดนปั่น
แล้วอันนี้ที่มาป่วนว่าผมนี่คืออะไรอ่ะ
ใครไปป่วน
อันนี้คือต้องการอะไร
ใครไปป่วนอะไรเอ่ย
ฮังเลลองอธิบายให้เขาฟังดีๆดิ ลองจับใจความก่อน
เขาจะให้เล่าอะไรให้
เรื่องวันนี้
เรื่องที่เขามาแทงอะไรเลยไหม
ใช่
สภาเสร็จแล้วเขาก็ให้ตามคนในแก๊ง
อะไรตามอะไร
เรื่องนี้แหละครับ
ตามตอนไหน
เอาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ครับผม
ใช่แล้วเขาก็แทงเพื่อนหนู แล้วเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าคุณจะตัดสินใจยังไงคุณจะทำยังไงถ้าคุณตามใครไม่ได้ หนูก็พยายามตามให้แล้วนะครับมันตามไม่ได้จริงๆอ่ะ
มาคือกันวะ
ตามเลขอะไรตาม
เลข17เลข17
แล้วทีนี้เขาก็เลยถามหนูว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นคุณ
เลข17เลข17
อะไร
คุณทำอย่างนี้ ถ้าเป็นคุณคุณอาวุธหายอะไรได้ไหมตอนแรกหนูบอกเขาไปว่า ถ้าเป็นตัวหนูเองอ่ะหนูตัดสินใจให้ได้แต่เนี้ยมันเป็นแก๊งหนูตัดสินใจให้ไม่ได้แล้วเขาก็บอกว่าแต่คุณใส่ชุดแก๊ง
อุ้มตอนไหนยังไม่ได้อุ้มเลยไหนเอาตำรวจมายืนยันนี่มีเคสอุ้มหรือเปล่า
หนูก็เลยบอกให้เขาไป
ไอ้แจ็คสวยเพื่อน
ว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ ถ้าให้หนูตัดสินใจอ่ะ ก็คือให้เขาอุ้มหายแต่ว่าให้หนูกดจีตลอดเนี่ยครับคุณประภา
ฟ้าเคลียร์หน่อย
อะไรเนี่ย
ฟ้าเคลียร์ก่อนไหม
คุณไปคุยกับใครมาครับเนี่ยผมไปงัดร้านกันมาเนี่ยคุณไปไหนมาครับเนี่ย
ยังไม่ไปบ้านนั่นเลยนะ
คุยกับใคร
แต่มีคนเห็นนะคะว่ามาที่บ้าน
ใครเห็นนะครับ
แฟนหนูก็เห็นนะครับ
ใช่เหรอแฟนคุณอยู่ไหนอะชื่ออะไรครับ อยู่แก๊งอะไรอะแฟนคุณอะ
อยู่ไรลักษณ์ครับ
เอางั้นเรียกแฟนคุณมาเลยครับถ้างั้นอะ
แต่เขาเห็นเฉยๆไงครับหนูไม่ได้ให้เขาเข้ามายุ่งด้วย
อ้าวแล้วคุณพูดทำไมอะ
ดู
อะไรไงครับผออย่างเงี้ย
เรียกมาครับเรียกมา
ไม่เอางี้ง่ายๆเลยคือคนในแก๊งผมเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่า ฝั่งไดมอนด์เฮดเนี่ยมาแทงพวกผมแล้วก็จะเอาอาวุธคนในแก๊งผมหายผมก็เลยอยากรู้ว่าอันเนี้ยมันคือเรื่องอะไร
แต่ฟ้า
ที่จะมาพวกผมเนี่ย
คือฮิโรชิมี protect ถูกปะ
ไม่มีครับไม่มีผมไม่ได้เอา protect
แล้ว ก็ไม่มีแล้วจะไปตีเรื่องอะไรก็มันตีจบไปแล้วอะ เห็นคุณจบกับเทียมาก็ไม่ทำอะไรนะ ผมจะไปทำงั้นทำไม
ไอ้เหี้ย
พี่สภาผมจะไปทำอะไรถูกไหมผมตีเขาจบไปแล้ว
เข้าใจครับเข้าใจ
ไอ้เหี้ย
ฮิโรชิบอกว่าเขาไปแทงอยู่หน้าบ้านแต่บอลเฮดก็ไม่ ตัวเองว่าไม่ได้ไปใช่ไหมครับ แล้วก็
ให้เขาเรียกพยานมาเลยครับถ้างั้นอ่ะ
ยังจับใจความที่ผู้หญิงกันเขาพูดไม่ได้เลยครับตอนนี้
ไอ้เหี้ยฮาจริงไอ้สัตว์
คือที่ผมฟังคนในแก๊งมาเนี่ยคนในแก๊งผมบอกว่าไอ้ จริงๆอ่ะที่เราตีกันรอบแรกเนี่ยเราตีกันเรื่อง200แม็กถูกไหมครับ
ใช่
ตรงเนี้ยที่ผมไม่ให้
ก็จบไปแล้วนะก็ตี50ใบป่ะที่เราตี45เหลือเท่าไหร่นะ
แล้วอันเนี้ยที่มาทำเนี่ยทำเพื่ออะไรครับผมว่ามันจะบอกไม่ได้มาไม่ได้หรอกเอาจริง
ใครเห็นนะ มีพยานหลักฐานปะล่ะ ใครไปทำอะไรใครจะไปทำอะไรฮิโรชิ
ตอนนั้นไอซีโร่อยู่ป่ะไอซีโร่ไม่ได้สลบนี่ใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ใช่ซีโร่สลบทีหลัง ก็เอาซีโร่
แล้วอย่างนี้ก็คือเรียกผมมาเรื่องอะไรคือ ฟ้าติดใจหรือยังไงกับ story ก่อนหน้านี้
อันไอ story ก่อนหน้านั้นผมไม่ติดใจหรอกครับคือไอที่ผมที่อยากรู้เนี่ยที่เรียกมาถามเนี่ยเพราะว่ามันต้องถามว่าพวกคุณติดใจอะไรพวกผมหรือเปล่า
ติดใจอะไรจบก็จบดิ
มันก็จบแล้วนี่
ฝ่าฝืนสภาก็โดนสภาเล่นดิ
ที่เรียกมานี่คือ
อะไรครับอันนี้คืออะไร ใครติดใจกันแน่
ผมไม่ได้จะเรียกมาตีหรืออะไรหรอกครับผมแค่อยากรู้เฉยๆครับว่าติดใจอะไรกับพวกผมหรือเปล่า
ใครเป็นคนเรียกอะแล้วเรียกมาหน้าสภานี้ใครติดใจอะถ้าอยากคุยแบบนั้นไม่คุยหน้าบ้านอะ
ไม่เรียกคุยกันเฉยๆอะ
แลนก็ได้อะ หรือว่าไออยากแก้ไอเรื่อง200แม็ก
คือเอาจริงๆถ้ารูปแบบมันเป็นอย่างนี้ครับ แล้วด้วยความที่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าฝั่งไหนพูดความจริงเนาะ มันก็ต้องมีหลักฐานนะครับใช่
อันนี้มีอะไรต่อไหมครับพี่สภาหรือว่า
งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับสภาไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับ
แล้วเขาติดใจไหมเขาไม่ติดใช่ไหมครับเมื่อกี้
ไม่ติดไม่ติด